รีวิวสินค้ากับออโรรา1นาทีเริ่มค่ะ ถ้านึกถึงสัญลักษณ์แห่งความรักที่เราจะมอบให้กันและกันเนี่ย หลายๆ คนก็จะนึกถึงดอกกุหลาบถูกต้องไหมคะ วันนี้ค่ะออโรรามีสินค้ามานำเสนอ นั่นก็คือสร้อยข้อมือกุหลาบสื่อรัก และสำหรับรายละเอียดสินค้านะคะจะเป็นกล่องบุหนังคุณภาพอย่างดี และเปิดออกมาภายในกล่องเนี่ยจะมีช่อดอกกุหลาบทั้งหมด 9 ดอก ด้านล่างค่ะ เปิดออกมานะคะจะเป็นลิ้นชักใส่ของ และคุณก็จะเจอกับสร้อยข้อมือกุหลาบสื่อรักอีกด้วยค่ะ และสำหรับสร้อยข้อมือกุหลาบสื่อรักนะคะ ตัวชามของดอกกุหลาบเนี่ยจะเป็นทองแท้ 99.9% น้ำหนักทองจะอยู่ที่ 0.12 ถึง 0.14 กรัม โอ้โห สินค้าก็น่ารัก แถมกล่องก็น่ารัก และที่สำคัญยังมีความหวาน หยดย้อยด้วยดอกกุหลาบอีกด้วย วาเลนไทน์นี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีของขวัญให้แฟน รีบไปสั่งกันได้เลย และที่สำคัญมีใบรับประกันสินค้าให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ก็ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ เพียงแค่เข้าไปในเว็บไซต์ www.aurora.co.th ค่ะ หรือว่าทุกช่องทางออนไลน์ของ Aurora และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามเรานะคะ อย่าลืมไปกดกันด้วย หรือสามารถติดตามเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะที่ Aurora Gold and Jewelry ครั้งหน้าเราจะมารีวิวสินค้าอะไรกันอีก รอติดตามกันได้เลยนะคะ บ๊ายบาย